นี่ครับเฮานึ่งเสร็จแล้ว โอ้พี่น้อง น่ากินบ่ครับ ใช่นะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมานำเสนอ เมนูหนูครับพี่น้องได้หนูนามาเฮ็ดหยังกินแน่ครับนี่หนูตัวใหญ่เลยพ่อเลี้ยงเป็นยิงมากครับ ได้หนูนามาเฮ็ดหยังกินแน่เดี๋ยว บางคนก็ขัวบางคนก็นั่นเนาะครับอันนี้ผมที่ขอนำเสนอ เมนูที่พ่อแม่เราเฮ็ดให้กินแต่สมัยอยู่บ้านครับเฮ็ดเดี๋ยวมันแซ่บครับก็เลยว่า สิเอามา แนะนำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้เป็นเมนูนึ่งหนูสมุนไพรนะครับ เครื่องปรุงมีอย่างแน่นะครับ อันนี้ ใบมะกรูดครับ ใส่ไปเลยครับ ตะไคร้นะครับ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งแล้วก็ข่านะครับ ใส่ไปเลยครับอันนี้คือสมุนไพรที่เขา ใส่นะครับที่ตำใส่ โอเค ใส่รวมๆกันไปเลยครับเราตำรวมกันเลย เครื่องสมุนไพรเขาใส่ ไปแล้วห้อยโขลกให้แหลกๆนะครับเนาะ โขลกให้มันละเอียดเลยครับ เครื่องสมุนไพรที่เฮา ตำได้แล้วครับ ใส่ที่หนูเลยครับ วันนี้เราจะมาปรุงกันครับวันนี้ เครื่องปรุงบ่มีหยังมากมายครับ เริ่มน้ำปลาเลยครับ น้ำปลานิดนึง ผงชูรสไปอีก ครึ่งช้อนยางๆนะครับ ผงชูรสใส่ไป ตามด้วยรสดีครับ จากปลายช้อนนะครับเนาะบ่ต้องใส่หลายปานใดเด้อ ซอสหอยครับ1ช้อน1ช้อนเลยนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ2ช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาว2ช้อนเด้อพี่น้องเด้อเราจะคนให้มันเข้ากันครับเนี่ย คนให้มันเข้ากัน คนขันให้มันเข้า เราจะไปใส่ซึ่งหนึ่งนะครับเนาะ แล้วพลิกหน้าพลิกหลังนะครับเดี๋ยวพอตามกินต้องคนพอเดี๋ยวมือหนึ่งถือกล่องอยู่มันคนบ่ได้ครับไปขยำก่อนครับ มื้อนี้ขอนำเสนอ เมนูหนูนานึ่งสมุนไพรครับ นี่เป็นเมนูที่พ่อแม่เฮ็ดให้กินตั้งแต่สมัยอยู่บ้านครับให้เฮาหาหนูมาได้เฮาก็ลองเฮ็ดมั้งครับเครื่องปรุงก็คือกันหนึ่งไก่หนึ่งกาธรรมดานะครับเดี๋ยวพี่น้องถามมาชิมกันนะครับเด้อ ครับเฮา หมักเรียบร้อยแล้วครับเฮาคนเห็นเข้ากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาจะไปขึ้นเตาเลยครับนี่ หนึ่งครับ ขึ้นเตา ปิดฝา ช้า โอ้ลืมเปิดแก๊สนะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไปลองมึงได้ครับเด้อ สูตรนี้ผมรับประกันแซ่บครับ